นายกสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีประชุมบอร์ดบริหารสมาคมวางแผนบริหารจัดการทีมใหม่หลังกระต่ายป่าจันทบุรี เอฟ ซี ตกชั้นไปเล่นในดิวิชั่น สอง ฤดูกาลหน้าครับพร้อมประสานความร่วมมือกับกลุ่มทุนเอกชนอบจ.จันทบุรีในการพัฒนาทีมครับ ที่ห้องประชุมสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรี ดร.อิศิวุฒิตั้งเกียรตินายกสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรี ได้ประชุมบอร์ดบริหารสมาคมกีฬาจังหวัดเพื่อวางแผนบริหารจัดการสโมสรจันทบุรี เอฟ ซี หลังมีผลงานตกต่ำจนต้องตกไปเล่นในลีกภูมิภาคดิวิชั่น สอง ในฤดูกาลหน้า ซึ่งในที่ประชุมได้ร่วมวางกรอบการบริหารใหม่โดยจะต้องประสานความร่วมมือและเจรจากับบริษัท Cash Today และกลุ่มทุน Orbit Pub ในการสนับสนุนทีมร่วมกัน พร้อมประสานไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีในการใช้สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรีเป็นสนามเหย้าในการแข่งขันและการฝึกซ้อม เนื่องจากในฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในขณะนั้นทีมจันทบุรี เอฟ ซี ต้องไปใช้สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีแทนสนามกีฬากลางจังหวัด และวางกรอบการจัดการที่ชัดเจน ซึ่งเชื่อว่าถ้าหากรับความร่วมมือทั้งจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีและสปอนเซอร์จากบริษัท Cash Today ในการสนับสนุนทีมจะกลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้ง
ก็มีอยู่สามประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือให้ คุยกันรอบนอกก่อนคุยกันรอบนอกในเรื่องของการประสานงานเวลาจะรูปแบบไหนเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็คือทีมฟุตบอลของจังหวัดจันทบุรีจะเริ่มก่อตั้งกันมาได้อะไรก็ได้ตั้งแต่สมัยท่านนายกโจ้ตั้งแต่แรกนะครับเมื่อก่อตั้งมีคนรับผิดชอบไป มันจะดีหรือไม่ดีอันนั้นไปไปว่ากันไม่ได้แต่เพียงแต่ว่าเราต้องคงคงไว้ให้มันดีที่สุดนะครับนี่ก็คือให้ให้คณะกรรมการบางท่านคือท่านสมพลไปคุยกันนอกรอบก่อน อันที่สองก็คือวันนี้ คณะกรรมการได้คุยกันว่า สิ่งที่มันจะเป็นประเด็นปัญหาก็คือต้องมีทีมจัดการการบริหาร อันนี้สมาคมรับเช่นจัดวิธีการจัดการแข่งขันเรื่องสนามเรื่องการดูแลเรื่องอะไรต่างๆซึ่งจะต้อง เอ่ออำนวยการสะดวกให้กับทีมที่จะลงแข่งโดยเฉพาะทีมเราด้วยทีมเขาด้วยทั้งเหย้าทั้งเยือนอะไรต่างๆเนี่ยที่จะมาถึงเราเนี่ย อันนี้เราจะเป็นแม่งานให้ สิ่งที่เราต้องไปขอความเป็นพี่ใหญ่ก็คือขอท่านนายกโจ้นายกอบจเนี่ยก็คือเรื่องการใช้สนามกีฬากลาง ที่ต้องมีรูปแบบในการแข่งขันที่จะมีสนามซ้อม สนามที่สองสำรองไว้ก็คือ อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศในการแข่งขันและการเข้าชมคือสนามรำไพพรรณี อันที่สามก็คือสนามสำหรับการซ้อมอาจจะเป็นสนามเขาวัวซึ่งเป็นสนามที่มีบรรยากาศทิวทัศน์แล้วก็สนามกว้างขวางได้มาตรฐาน นะครับเอ่อเมื่อสามส่วนเนี่ยเราประสานกันได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เอ่อ เราก็จะ ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน คณะกรรมการก็ถามว่าแล้วทำไมได้ทั้งสองสามอย่าง บอกจะไปยากอะไรเมื่อเรามีเจตนารมณ์ที่ทำให้ดีแล้วมันติดขัด แล้วทุกคนไม่เอาด้วย ก็จะไปยากอะไรก็ไม่เอาจบ
หมายถึงว่าไม่ส่งทีม
ไม่เห็นได้ ก็ไม่ส่งทีมเท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่เราคิดว่า ทำงานอย่าไปซีเรียสนะแต่เราคิดรูปแบบให้ดี ถ้าภายใต้การบริหาร ของผมของท่านนายกโจ้ของพวกเราหรือพี่เปียกถ้าร่วมกันผมว่าไม่มีอะไรทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่พวกเราหวังไว้นะครับแล้วก็จะเดินเดินหน้าต่อไป
ขณะที่ในส่วนของการร้องเรียนจากกลุ่มโรงแรมและบริษัทห้างร้านต่างๆในจังหวัดจันทบุรีที่ทางสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีได้ค้างชำระกับร้านต่างๆมูลค่าหลายแสนบาทนั้นและความไม่ชอบมาพากลในการเบิกจ่ายต่างๆด้านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรียืนยันติดปัญหาที่ตัวบุคคลและจะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน
คือวันนี้สมาคมกีฬาได้ประชุมกันถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง หลายคนบอกสมาคมกีฬามีปัญหาสมาคมกีฬาไม่ได้มีปัญหาครับ แต่สิ่งที่มีปัญหาคือเรื่องของตัวบุคคล เฉพาะบุคคล เพราะฉะนั้นสมาคมทำงานยังรูปแบบในเรื่องของการพัฒนากีฬาในจังหวัดจันทบุรีแล้วกับให้ลูกหลานของพวกเราอยู่ตลอดเวลา ในกรอบภายใต้การนำของผมภายในกรอบภายใต้การสนับสนุนงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีโดยท่านนายกโจ้ คณะสมาชิกสจที่อนุมัติงบประมาณ แล้วก็ ต้องเรียนว่าภายใต้กรอบของสมาคมเนี่ยเราเดินงานอย่างสม่ำเสมอ มันจะอาจจะขาดช่วงหายไปก็ตอนที่ผมได้ไปบวชประมาณสักหกเดือน แต่ว่าในสิ่งที่มันเป็นประเด็นปัญหาในเรื่องของงบประมาณที่เรื่องของห้างร้านต่างๆนั่นก็คือบางส่วนได้เบิกเงินไปแล้วแต่เจ้าหน้าที่บางบางคนไม่ได้เอาไปจ่ายเงินเขาหรือจ่ายอย่างล่าช้าเพราะฉะนั้นใครที่เบิกเงินไปแล้วไม่ได้จ่ายเขาก็ต้องรับผิดชอบไป ในส่วนของสมาคมไม่มีอะไรที่ เรา ไปเขาเรียกว่าอะไรภาษาชาวบ้านเขาเรียกสมาคมจะไปคดโกงเขาไม่มีเพราะว่าเราทำงานตรงไปตรงมาเรื่องเงินทองนั้น เราประชุมเข้าที่ประชุมตลอดเวลา
นอกจากนั้นในส่วนของการเตรียมการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเอ็ด จันทบุรีเกมส์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมวางแผนกับการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีในการเตรียมสนามแข่งขันและนักกีฬาให้พร้อมต่อการแข่งขัน และร่วมวางกรอบยุทธศาสตร์กับจังหวัดจันทบุรีมีพร้อมที่สุดก่อนการแข่งขันในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ปีห้าแปดเนี่ยได้คุยกันมากก็ดีใจที่สจ นำเรื่องนี้เข้าสภาและท่านนายกท่านตอบชัดเจนนะครับในเรื่องของเอ่อการแข่งขันกีฬาผมยังบอกว่าวันนี้ถึงวันนี้มันช้า วันนี้ป้ายทั้งหมดมันต้องขึ้นแล้ววันนี้ก็ก็ก็คุยกับผอ.การกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดจันทบุรีไปว่าท่านผอ.วันนี้เนี่ยมันช้าไปแล้วนะเรื่องการขึ้นป้าย สิบมุมเมืองของสิบอำเภอเนี่ยเมืองจันทร์ภายใต้กรอบของสองปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ว่ามาอยู่หนึ่งปีเกษียณมาอยู่หนึ่งปีย้าย นะครับแล้วท่านผู้ว่าท่านปัจจุบันเนี่ยท่านก็มีจิตใจที่ ที่ดีงามที่เรียบง่ายแล้วก็เป็นคนตรงๆอย่างเงี้ยผมว่าต้องรีบนำเสนอท่านแล้วท่านจะได้เรียกประชุมกรอบใหญ่ นะครับเรียกประชุมกรอบแล้วก็จะมีทั้งท่านนายกอบจมีทั้งผู้ว่ามีทั้งการกีฬามีทั้งสมาคมมีทั้งการศึกษามีทั้งการท่องเที่ยวมีทั้งส่วนที่เกี่ยวข้องมันจะได้เป็นรูปแบบว่าใครจะแบ่งงานกันยังไงและทั้งนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะอันนี้มันถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องรีบจัดระบบรูปแบบเขาเรียกจัดถนนเดินให้กับจังหวัดให้ได้ แล้วผู้ว่าจะย้ายไปใครจะมาก็ต้องเดินตามนี้